ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 700,000 กว่าบาท ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเลยทันที โอ้โหโคตรกว้างเลยลูกค้า ดูความใหม่ของเขาอะพี่ ใหม่หมด สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาครับ กับเต้นท์รถวรชัยคาฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะมีรถที่ ต้องเรียกว่า Luxury ต้องเรียกว่า VIP นะครับ เป็นรถที่ถ้าเกิดใครอยาก ให้คนรู้จัก อยากให้คนที่ไม่รู้จัก เห็นแล้วนับหน้าถือตา เห็นแล้วให้ความสนใจ เห็นแล้วไม่อายใคร ผมขออนุญาตนำเสนอ Toyota Camry ตัวนี้เป็น Camry Extremo ครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ Minor Change แล้วปี 2016 จดทะเบียน 2017 นะ ป้ายแดงราคา 1,359,000 บาท วันนี้ผมจะมานำเสนอเอาแบบว่ารถเนี่ยสภาพคุณภาพเทียบเท่ากับยังเป็นรถป้ายแดงอยู่ด้วยนะครับ แต่ราคาประหยัดลงไป 600,000 กว่าบาท แต่ถ้าวันนี้ลูกค้ารับชมคลิปนี้อยู่ ผมจะทำให้ลูกค้าสามารถซื้อรถของผมราคาประหยัดไปถึง 700,000 บาทเต็มๆนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ นี่ครับลูกค้า มาแล้วครับ Toyota Camry Extremo ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะมาดูดีไซน์กันหน่อยนะครับว่าดีไซน์ที่ Minor Change แล้วเนี่ย มัน change ยังไง มันน่าสนใจไหม ที่ change ที่หลักๆเลยฮะ กระจังหน้า กระจังหน้าและนี่บังโคลนหน้านะครับ ชุดแต่ง เปลี่ยนไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนเดิมนะครับ สเกิร์ตไม่เหมือนกันชนหน้าไม่เหมือน เปลี่ยนด้านหน้าเนี่ย ประมาณ ตีสักประมาณ 70-80% นะครับ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะไม่ใช่เปลี่ยนเล็กน้อยนะ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนยกชุดเลยอะเปลี่ยนยกชุดเลยมากลายเป็นตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้านะฮะ สเกิร์ตหน้า กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมด สเกิร์ตข้างก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะฮะ จุดเด่นของ Camry Extremo คืออะไร จุดเด่นของ Camry Extremo คือที่เขาเปลี่ยนจากตัวธรรมดาที่เป็นตัวพิเศษของเขาคือมีชุดแต่งมาให้ สเกิร์ตรอบคัน นะครับแม็กลมดำ นะฮะ สเกิร์ตหลังสปอยเลอร์หลังและก็ภายในตัวรถสีดำนะครับส่วนดีไซน์ของเขาเดี๋ยวให้ลูกค้าดูทุกท่านดูคร่าวๆก่อน นะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มี นี่ฮะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ไฟท้ายเขาจะตัดด้วยเส้นสายโครเมียมแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงามแล้วให้ดูหรูหรามากขึ้น นะฮะมาดูเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายลูกค้าชมหน่อยว่า ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายรถของเขาเนี่ย มันกว้างขนาดไหนนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางแน่นอนนะฮะ ดูฮะ สิ่งที่ผมอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านดูนอกจากความกว้างของเขาแล้ว คำว่ารถยนต์มือสอง มันต้องดูสภาพด้วยนะครับ มันต้องดูความใหม่ ของพื้นฐานเดิมด้วยว่ารถคันนี้น่าสนใจขนาดไหน นะครับดูกำมะหยี่ฮะกำมะหยี่เป็นอะไรที่ในสิ่งไม่กี่อย่างของรถ ที่มันไม่สามารถ ทำให้มันดู ใหม่ได้นอกจากสภาพมันต้องใหม่เดิมๆแท้ๆนึกออกไหมฮะ อันนี้ฮะ ดูห้องเก็บยางอะไหล่นะครับ พลาสติกสมบูรณ์และครบทุกจุด นะฮะ เหล็กแม่แรงนะครับ พลาสติกหุ้มยางอะไหล่เป็นฟองน้ำไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นฟองน้ำนี่ฮะและดูนี่เราเปิดออกมาก็จะเห็นพื้นห้องยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่จะเป็นล้อแม็กนะฮะแม็กตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกับตัวรถมีแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับมีอุปกรณ์การเปลี่ยนล้อรถอยู่ครบทุกอย่างนะครับคันนี้อุปกรณ์สมบูรณ์แบบนะฮะ ห้องเก็บสัมภาระสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวถังเดิมตะเข็บเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับสภาพรถสมบูรณ์แบบ คันนี้สวยมากบอกกับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะใครสนใจอ้าวดูภายในต่อนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวไว้พูดที่หลังดีกว่าโปรโมชั่นเนี่ยใจร้อนอ่ะอยากพูดโปรโมชั่นก่อนเอาดูรีวิวรถให้ลูกค้าให้ครบก่อนเรารีวิวภายนอกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปขออนุญาตรีวิวภายในนะฮะโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ห้องผู้โดยสารด้านหลังของ Toyota Camry แล้วโอ้โหโคตรกว้างเลยลูกค้าอันนี้ชัดเจนนะชัดเจนเลยคือนี่มันคือรถญี่ปุ่นนะไม่ใช่รถยุโรปมันไม่ใช่พวกซีรีส์7นะแต่ห้องผู้โดยสารข้างหลังนี่คือเหลือๆเลยผมว่าสูง190ก็นั่งสบายๆเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง เพื่อความชัดเจนของลูกค้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่อยู่ด้านหลังอันดับแรกคือมีแอร์นะฮะ รถระดับนี้แล้วมันต้องมีอยู่แล้วนะครับแอร์ด้านหลังนะแยกจากด้านหน้าคือคุณชอบความร้อนชอบความเย็นคุณหมุนเปิดหมุนปิดเอา นะครับปรับได้ นะครับปรับได้ซ้ายขวาได้ มีถังขยะ เล็กๆนะครับ สำหรับคนนั่งข้างหลังนะฮะนี่มีม่านในกรณีคนรักสวยรักงามนะครับไม่ชอบแสงแดด นะไม่ชอบความร้อนก็ปิดม่านไป นะฮะภายใน ความสะอาดความใหม่ผมให้ 99% แล้วกันนะครับเผื่อไว้เพราะมันรถยนต์มือสองไม่อยากให้เต็มร้อยเดี๋ยวหาว่าโอเวอร์เกินนะฮะความใหม่ผมว่าใหม่มากคันนี้ใหม่มากจริงตัวรถปี 16.17 อายุรถประมาณ 5 ปีนะครับประมาณ 5 ปี หาที่ไหนครับพี่รถ 5 ปีสภาพอย่างกับรถป้ายแดง นี่เงามากรถสวยมากภายในใหม่เอี่ยมนะครับ อารมณ์เหมือนขับรถป้ายแดงที่สำคัญนะพอขึ้นมานั่งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า มันมีกลิ่นอะ กลิ่นของความใหม่ของรถยังอยู่อะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าข้างหน้าจะใหม่เหมือนข้างหลังไหมโอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่ข้างหลังพวงมาลัยเจ้า Camry Extremo ปี 2016.17 แล้วนะฮะขึ้นมาสตาร์ทรถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทแอร์เย็นฉ่ำทันทีตอนนี้แอร์เย็นเรียบร้อยแล้วเพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นะครับความเย็นของความไวของความเย็นของแอร์รถคันนี้เร็วมากเร็วมากนะครับ ขึ้นมาเห็นอะไรบ้างครับ option ของรถคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ มี เริ่มที่จากพวงมาลัยก่อนนะครับทางขวาก็จะเป็น ปุ่มควบคุมในเรื่องของฟังก์ชัน option ที่ปรับตรงจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับมีบลูทูธรับสายวางสายมีระบบ cruise control นะครับ cruise control ก็ ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเทคโนโลยีตัวนี้ใส่มาในรถญี่ปุ่นผมยังถือว่าล้ำอยู่นะแต่ความจริงเทคโนโลยีนี้มันใส่มาเกือบ10 ปีได้แล้วนะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเนี่ยโดยที่ว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งบางท่านอาจจะชอบใช้งานบางท่านอาจจะไม่ถนัดก็แล้วแต่คนแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดชอบฟังก์ชันตัวนี้รถคันนี้มีมาให้แล้วนะครับผม ด้านซ้ายมือนะครับเป็นปุ่ม control เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะฮะเครื่องเสียงว่าคุณจะฟัง FM AM หรือ CD เปลี่ยน track เปลี่ยนเพลง control ตรงนี้เลยไม่ต้องเอามือออกจากพวงมาลัยแล้วนะครับค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับลูกค้าที่ขับรถเดินทางค่อนข้างเดินทางไกล แล้วเขาจะห่วงในเรื่องของการ safety นะในการ ขับพวงจับพวงมาลัยแล้วต้องมาปล่อยมือ มันอันตรายนะครับต้องเลื่อน สายตาตัวเองจากข้างหน้ามามองตรงคอนโซลมันอันตรายนะครับตรงนี้บางทีประสาทสัมผัสเรามันทำงานได้เองนิ้วโป้งเราขยับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้สายตามองถ้าลูกค้าขับรถคันนี้ แล้วเกิดความชินมี paddle shift นะพวงมาลัย multifunction เราพูดไปแล้วมีระบบ paddle shift นะครับ ขับแบบรถเกียร์ธรรมดา แบบอารมณ์ manual อะอารมณ์แบบอยากขับขี่แบบว่าเหมือนลงสนามแข่งรถอะคุณตบบวกตบลบตบบวกเอาแล้วแต่ชอบเลยอยากขับแบบไหนขับนะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่แบบนี้ได้ ไฟหน้ามีแบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีอะไรครับ มี ที่ปัดน้ำฝนออโต้ เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนออโต้ ส่วนฟังก์ชันอื่นมีอะไรบ้างครับอันนี้คือโอ้โหนี่ยังพูดไปไม่ถึงครึ่งเลยนะมีอีกเยอะมากมีอีกเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผม เปิดปิดกระจกมองข้างอัตโนมัติ ระบบการลื่นไถลระบบ BSM BSM คืออะไรครับ BSM คือเป็นตัวส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณให้เวลาคุณจะแซงหรือคุณจะเบียดซ้ายเบียดขวาถ้ามีรถอยู่ในมุมอับรถคันนี้จะส่งสัญญาณร้องเตือนให้นะครับที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งครับลูกค้าเบาะไฟฟ้าผมไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะมันมีมาให้ตั้งแต่ Camry 04 นะครับเบาะไฟฟ้านี่ไม่พูดถึงแล้วกันแต่ที่ผมชอบในตัวนี้และที่ Minor Change มาและใช้งานได้จริงใครที่ใช้ iPhone ผมวางตรงนี้ เนี่ย แท่นตัวเนี้ยผมวางลงไป โทรศัพท์ผม ชาร์จอัตโนมัติเลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะชาร์จแบบงงๆคุณวางไปคือแท่นชาร์จ แบบไม่ไร้ปลั๊กเสียบ คุณชาร์จได้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดไอ้พวกหน้าจอสัมผัสนี่มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถ control ได้หมดฟังเพลงแอร์เย็นเพลงเพราะครบทุกอย่างนะครับแอร์แยกซ้ายขวานะจะปรับให้ด้านซ้าย 20 องศาก็ได้จะปรับให้ด้านขวา 30 องศาก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับแอร์แยกซ้ายขวาแล้วแต่ความชอบนะครับความชอบ ส่วนที่ผมอยากจะเน้นย้ำนะฮะในกรณีที่ขึ้นมาบนรถคันนี้แล้วเนี่ยเราในกรณีที่เราจะซื้อรถมือสองแล้วเนี่ยอะไรที่เราต้องให้ความสำคัญที่สุดกับการซื้อรถยนต์หนึ่งคันและมันจะทำให้รถคันนี้มีแค่คันเดียวในโลกคือความใหม่ฮะ คือความสวยงามของรถที่ เรามาขายอ่ะความสวยงามของรถที่ลูกค้าได้ซื้อกันอ่ะดูความใหม่ของเขาอ่ะพี่ผมเอาตรงๆนะไม่ได้ตอแหลนะไม่ได้ตอแหลนะคือผมไม่เห็นที่ติอ่ะจริงๆใหม่หมดเอาหนังมีย่นบ้างอะหนังมีย่นบ้างแต่มันคือย่นแบบไม่เห็นอ่ะคือไม่สังเกตไม่เห็นอ่ะหนังมีย่นอ่ะให้ฮะติให้อ่ะคอนโซลเนี่ย คอนโซลลายไม้เนี่ย ถ้าใช้ไม่ดีมันต้องมีรอยขนแมวบ้าง ผมหาขนแมวไม่เจอ นะครับ หนังเนี่ย ไม่มีแตกไม่มีนุ่มไม่มีนิ่มคือผมเชื่อว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะใช้รถคันนี้ จอดอยู่แต่ในร่มอย่างเดียวไม่มีตากแดด คันนี้ยังไงตีเลยราคายังไงก็เกินมูลค่ารถที่ผมจะขายในวันนี้รีวิวรถทั้งหมดผมเชื่อว่าถ้าลูกค้ามาฟังช่วงสุดท้ายของการให้โปรโมชั่นรถคันนี้ผมเชื่อว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเลยทันทีมาถึงช่วงโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อเลยครับใครที่สนใจจะซื้อรถคันนี้ไม่ฟังช่วงนี้ไม่ได้เป็นช่วงสำคัญที่สุดของการขายในคลิปนี้ ผมถืออะไรมาด้วยฮะ ผมถือป้ายราคามาด้วย เอาให้คุ้มฮะเอาให้คุ้ม วันนี้ทำยังไงได้อยากจะขาย แล้วรถสวยๆแบบนี้ถ้าเกิดจะขายแบบนี้จะไม่มีคนซื้อมันเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับ ดูครับลูกค้านี่ฮะ ราคา779ป้ายแดงราคา 1,359,000 บาทเป๊ะๆเลยนะ 1,359,000 บาทเอามาลบ779คุณประหยัดไปเท่าไหร่ อ่ะ เคาะตัวเลขตาเปล่าแล้วกันนะครับอย่าให้ผมถึงขนาดต้องกดเครื่องคิดเลขเลย 600,000 บาท โดยประมาณนะครับวันนี้จะทำให้ลูกค้าประหยัดตังค์เอาให้ถึง 700,000 บาททำยังไง ผมขออนุญาตขาย ราคาในคลิปนี้เท่านั้นในช่อง YouTube นี้เท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดโชคดีตามหา Camry อยู่แล้วมาเปิดเจอคลิปนี้พอดีคุณจะได้อภิมหาโชคดีกับการซื้อรถในราคาแสนที่จะถูกกับคุณภาพรถแสนที่จะแพง 779,000 บาทคลิปนี้ EP นี้ผมลดราคาให้ 80,000 บาท 80,000 บาท ธรรมดาขายไม่ได้ แต่คลิปนี้ผมจะขายให้ดูลดไป 80,000 บาทเหลือเท่าไหร่ครับ 779,000 บาทลดไป 80,000 บาทเหลือ 699,000 บาท 699 คุณขับ Camry ตัวใหม่แล้วนะ 699 คุณได้สภาพรถเทียบเท่ากับป้ายแดงเลยนะ 699 แถมอะไรพี่ครับ 699 ผมแถมรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้1 ปีเต็มพี่มีปัญหาอะไรเข้ามาผมซ่อมให้ฟรีทุกอย่าง ผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูผมอยู่น่าจะมีกันทั่วประเทศภาคไหนของประเทศไทยก็ตามเอาอย่างนี้พี่ครับบริการจัดส่ง ทั่วประเทศ ผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ท่านถึงบ้านคุณภาพรถไม่ต้องกังวลครับของไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกัน วันนี้ให้ทั้งของดีในราคาถูกพร้อม service แบบสุดใจฮะ สุดใจจริงๆถ้าไม่พอครับเอาบริการช่วยเหลือ24ชั่วโมงเป็นระยะเวลา1ปีติดตัวไปด้วยแทบจะทุกอย่างแล้วเป็นระยะเวลา1ปีเต็มใครสนใจครับในอัตราดอกเบี้ยพิเศษต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 การซื้อรถกับเต้นท์รถวรชัยคาร์นะครับสถาบันการเงินทุกสถาบันให้เงื่อนไขที่สุดกับลูกค้าวรชัยคาร์ทุกคนใครสนใจสามารถติดต่อช่องทางการติดต่อขึ้นมาเลยฮะ นี่ฮะมีทุกช่องทางการติดต่อครับ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของผมเองสามารถโทรมาคุยกับผมได้086 46ตัวตามด้วยเลข7ย้ำอีกรอบครับ086 46ตัวตามด้วยเลข7ใครสนใจติดต่อมาด่วนๆนะผมไม่รู้ว่ารถคันนี้จะอยู่นานหรือเปล่ารอพี่หรือเปล่าถ้าวันนี้ท่านอยากได้จริงย้ำครับอย่าปล่อยให้รถคันนี้ตก ไปเป็นของคนอื่น รีบทำความเป็นเจ้าของกับรถคันนี้ให้เร็วที่สุดโทรมานะครับผมจะรอขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม